ก็จะ ก็จะนำมาที่พระใหญ่นะครับ พระใหญ่สูงนะครับที่เขามโนรม
อนุโมทนาบุญกับคุณที่สมัยแสนโคตรบ้านขุนนกตำบลน้อง
นะครับ ก็จะเดินไปนะครับ
จังหวัดขอนแก่น ร่วมทำบุญสร้างพระใหญ่เป็นปัจจัยหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ อนุโมทนาบุญคุณแม่ของเพียงนครน้องและก็คุณบ้านขุนนก
ยายยายก็จะ
ตำบลหนองรองอำเภอจังหวัดขอนแก่นนะครับร่วมทำบุญสร้างพระใหญ่เป็นปัจจัยหนึ่งร้อยบาท
ฮะฮะ
ผู้ใดสร้างผู้ใดสร้าง
บาดนี้ก็นั่งบ่บันไดใครบัด
เป็นรูปเป็นรูปนี่
อ๋อมันก็เป็น ก็ของสมัยสมัยเราเก่าแล้วนี่
เป็นหม้อหมาเนี่ย
บ่ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับ ตรงนี้คืออะไร อ๋อ อ๋อตรงนี้เป็นของเจ้าหน้าที่เขา ไปขึ้นเลยขึ้นคนละบันไดคนละ มาเป็นยังซ้อมเองเลยเด้อซ้อมเองเลย เลย ตามแห้งเจ้าของเด้อ ตามแห้งเจ้าของตามแห้งเจ้าของ โอเค ก็จะมีบันไดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะ ข้างล่างก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ เออบ้านแล้วอยู่ โอเค เห็นบอกว่ามีลิฟต์อยู่นะตรงไหน อ๋อตรงไปที่นี่อ๋อ เอาไปขึ้นขึ้นลิฟต์ไปขึ้นลิฟต์ไป ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ไป ไม่ไหวไม่ไหวต้องขึ้นลิฟต์แล้ว โอเคนะครับเนาะ เออ โอ้ทางขึ้นลิฟต์ชั้นสี่มีโอเคครับ นะสำหรับ สำหรับผู้ที่ สูงวัยหรือไม่มีพลังก็ต้องมีทางขึ้นลิฟต์ตรงนี้นะครับ ทางขึ้นลิฟต์ชั้นสี่ นะครับ ก็จะมีนะครับ โอเค อืม อืมอืมอืม อ๋อตรงนี้คือลิฟต์ อ๋อนี่คือลิฟต์นะครับ อ๋อนี่เป็นลิฟต์ ระยะเลย ว่า อันนี้กำลังรอลิฟต์นะครับมีลิฟต์บริการขึ้นลงนะครับสำหรับผู้สูงอายุหรือ สำคัญทันไทยนะครับ ก็จะ โอเคนะครับ ชั้นสอง ชั้นหนึ่งขึ้นมาแล้ว โอ้ชั้นหนึ่งก็มีโอ้